บทที่ 469 ผู้เฒ่าเสวียนระดับ 99 แม้ว่าจะเป็นเวลาเช้าแต่นักเรียนก็อยู่ในชั้นเรียนแล้วเมื่อทั้งสองเดินเข้าไปในโรงเรียนทั้งโรงเรียนก็เงียบสงบ ลอยข้ามทะเลสาบโพไซดอนและลงจอดบนเกาะโพไซดอนทันทีที่พวกเขามาถึงเกาะทั้งสองก็เห็นคนรู้จัก พวกเขาบินข้ามทะเลสาบและเป้าหมายของพวกเขาก็ชัดเจนมากจนคนนั้นมองเห็นพวกเขาโดยธรรมชาติ ซูตงสวัสดีไม่เจอกันนานเลยฮั่วอี่เฮ่าทักทายเธอ คนรู้จักคนนั้นคือซูตงที่แสดงความสามารถด้านน้ำแข็งขั้นสุดยอดของเขาในงานบุพเพเทพสมุทร และครอบครองจิตวิญญาณการต่อสู้ของสาวหิมะใช่หรือไม่ เมื่อเห็นทั้งสองซูตงก็ตกใจเล็กน้อยรูปร่างหน้าตาของเธอก็สวยงามมากเช่นกัน และเนื่องจากเธอมีจิตวิญญาณการต่อสู้ของสาวหิมะเธอจึงมีอารมณ์ที่สูงส่งและเยือกเย็นโดยธรรมชาติ เมื่อเธอได้ยินฮั่วอี่เฮ่าทักทายเธอเธอก็พยักหน้าแต่ไม่พูดอะไรแล้วหันหลังกลับเพื่อจากไป ถังอูถงปิดปากแล้วหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าเธอยังคงเกลียดคุณอยู่ ฮั่วอี่เฮ่าถอนหายใจเบาๆและพูดว่าการหล่อเกินไปก็เป็นปัญหาเช่นกันคุณภูมิใจมากเหรอ ถังอูถงเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าฉันไม่คิดอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกับคุณเมื่อฉันยังแกล้งทำเป็นผู้ชายทำไมฉันไม่เห็นว่าคุณหล่อแค่ไหน ฮั่วอี่เฮ่าหัวเราะเบาๆและพูดว่าแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับผู้หญิงที่จะตัดสินว่าผู้ชายหล่อหรือไม่ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกตกหลุมรักฉันและกลายเป็นภรรยาของฉันมันไม่ได้พิสูจน์ว่าฉันเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก ถังอูถงเบิกตากว้างและเธอต้องการปฏิเสธเขาแต่เธอพูดไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณกลายเป็นคนไร้ยางอายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮั่วอี่เฮ่าถอนหายใจฉันถูกผนึกของคุณทำลายทุกวัน ถ้าฉันไม่มีใบหน้าที่ดีรูปร่างหน้าตาของฉันก็พังไปนานแล้วโอเคไหม ถังอูถงยิ้มและพูดว่าหยุดพูดมากแล้วรีบออกไปอย่าให้ผู้เฒ่าเสวียนและคนอื่นๆรอ เมื่อทั้งสองเดินเข้าไปในศาลาโพไซดอนโต๊ะยาวในห้องโถงชั้นหนึ่งของศาลาโพไซดอนก็เต็มไปด้วยผู้คนแล้ว ยกเว้นฮั่วอี่เฮ่าที่มาถึงเป็นอันดับสุดท้ายสมาชิกคนอื่นๆของศาลาโพไซดอนก็มาถึงแล้วและเป้ยเป้ยก็มาข้างหน้าพวกเขาด้วย ผู้เฒ่าเสวียนนั่งอยู่ที่เบาะหลัก ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักจากเมื่อก่อน แต่ฮั่วอี่เฮ่ายังคงรู้สึกอย่างคลุมเครือว่าตอนนี้แตกต่างออกไป เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนออร่าบนร่างกายของเขาดูเหมือนจะสงบมากขึ้น และเขาไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณหรือความผันผวนของจิตใจเลย เขาดูเหมือนชายชราธรรมดาแม้แต่ดวงตาของเขาก็ไม่โอ้อวด อย่างไรก็ตามหากเขาเป็นชายชราธรรมดาจริงๆดวงตาของเขาจะไม่ชัดเจนและไม่สลัวครึ่งหนึ่งเหมือนของเขา เอาล่ะนั่งลงอู่ถงก็จะนั่งลงด้วยผู้เฒ่าเสวียนยิ้มและพยักหน้าให้ทั้งสอง ทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่าก็ตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วมีที่นั่งว่างสองที่นั่งนอกจากที่นั่งที่เขาเดิมนั่งด้านล่างแล้วยังมีเก้าอี้เพิ่มเติมอยู่ข้างๆเขาอีกด้วย คุณรู้ไหมแม้ว่าโต๊ะกลมนี้จะดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันคือตัวแทนของศาลาโพไซดอนเท่านั้น ผู้ที่นั่งโต๊ะกลมสามารถเป็นสมาชิกของศาลาโพไซดอนเท่านั้น ขณะนี้นิกายถังมีสองคนฮัวอีเฮ่าและเป้ยเป้ยเป็นตัวแทนของนิกายถัง และฮัวอีเฮ่าได้มีส่วนร่วมกับสถาบันการศึกษานับไม่ถ้วนก่อนที่เขาจะกลายเป็นสมาชิก แล้วถังอูถงละวันนี้เธอมีสถานที่ในศาลาโพไซดอนสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร นี่ไม่ได้หมายความว่านิกายถังมีสมาชิกอีกคนหนึ่งของศาลาโพไซดอนใช่หรือไม่ นับตั้งแต่ถังอูถงฟื้นความทรงจำของเธอเธอก็กลับมาที่นิกายถังโดยธรรมชาติแล้วเธอเป็นหนึ่งในเจ็ดสัตว์ประหลาด ฮัวอีเฮ่ารู้สึกแปลกและถังอูถงก็รู้สึกแปลกเช่นกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองนั่งลงอย่างรวดเร็วพวกเขามาสายแล้วและแน่นอนว่าพวกเขาไม่กล้าที่จะเสียเวลาของทุกคน ผู้เฒ่าเสวียนมองไปที่ทั้งสองแล้วพูดว่ามันแปลกใช่ไหมในความเป็นจริงไม่มีอะไรน่าแปลกใจ อย่าโชคลาภนั้นเพียงพอสำหรับนิกายถังของคุณที่จะเพิ่มที่นั่งอื่นในสถาบันการศึกษา ยิ่งไปกว่านั้นหลายปีที่ผ่านมานิกายถังกำลังเจริญรุ่งเรืองและความสัมพันธ์กับสถาบันก็เสริมซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังเหมาะสมที่จะเพิ่มเสียงของคุณในศาลาโพไซดอนอูถงเป็นบุคคลแรกในนิกายถังของคุณ ที่ทะลุทะลวงและกลายเป็นระดับ 90 ให้เธอรับตำแหน่งนี้ชั่วคราว หากเป็นเพียงการคาดเดาก่อนหน้านี้ฮัวอีเฮ่ายืนยันแล้วจริงๆและพูดด้วยความประหลาดใจทันทีผู้เฒ่าเสวียนคุณทำสำเร็จหรือไม่ ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มเล็กน้อยดวงตาของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์และกล่าวว่าในที่สุดฉันก็ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้มันไม่ง่ายเลย ฉันนับไม่ได้เลยว่าคอขวดนี้กวนใจฉันมากี่ปีแล้วอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้น มันยังทำให้ฉันเห็นหลายสิ่งหลายอย่างไม่น่าแปลกใจเลย ฮัวอีเฮ่าดีใจมากและพูดว่าผู้เฒ่าเสวียนยินดีด้วย ผู้เฒ่าเสวียนโบกมือแล้วพูดว่าจริงๆแล้วเมื่อฉันคิดถึงมัน ฉันก็ยังเสียใจอยู่ ยาเม็ดโชคลาภเฉียนคุณและยาอายุวัฒนะวิเศษอื่นๆที่สามารถพิชิตโลกได้ไม่ควรสูญเปล่ากับฉัน มันดีกว่าสำหรับคุณคนหนุ่มสาวที่จะรับมันโอเคอย่าพูดถึงเรื่องนี้เราเข้าประเด็นกันดีกว่า ก่อนที่คุณจะมา เราได้โหวตให้เพิ่มที่นั่งในนิกายถังของคุณในศาลาโพไซดอนแล้ว ยกเว้นคุณคะแนนโหวตทั้งหมดผ่านแล้วเรามาดูหัวข้อต่อไปกันดีกว่า ฮัวอีเฮ่านั่งตัวตรงด้วยใบหน้าที่มีความสุขแต่มองไปที่คณบดีทั้งสองคนนี้ก็สดใสเช่นกัน พวกเขาได้รับอะไรมากมายจากความสันโดษมานานกว่า1 ปีขึ้นอยู่กับระดับการฝึกฝนดั้งเดิมของทั้งสอง แม้ว่าพลังวิญญาณของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นเพียงระดับเดียวแต่ก็จะมีการปรับปรุงอย่างมาก เมื่อคุณไปถึงระดับ 95 มันจะเป็นระดับหนึ่งอย่างแน่นอน ผู้เฒ่าเสวียนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มในช่วง2 ปีที่ผ่านมา อาณาจักรสุริยันจันทราไม่ได้ดำเนินการใด ฮ่าฮ่า มันเงียบมากจนแม้แต่ฉันก็รู้สึกน่ากลัวเล็กน้อยอย่างไรก็ตามพวกเขายังได้กระชับการปิดผนึกข่าวใน2 ปีที่ผ่านมา เกือบทั้ง3อาณาจักรได้ทำงานหนักและได้รับข้อมูลที่จำกัดเพียงบางส่วนเท่านั้น สวีเทียนหรันมีความทะเยอทะยานมากและความพิการตามธรรมชาติของเขามีส่วนทำให้นิสัยกล้าหาญของเขา ไม่นานมานี้ทูตจากทั้ง3ประเทศมาพร้อมกันเพื่อล็อบบี้ให้เราเข้าร่วมในปฏิบัติการของพวกเขา พวกเขาไม่ได้พูดแต่จุดหมายปลายทางของปฏิบัติการคืออาณาจักรสุริยันจันทรา ทุกคนฉันหวังว่าเราจะสามารถส่งคนที่แข็งแกร่งเข้าร่วมได้ เซียนหลินเอ๋อกล่าวว่าผู้เฒ่าเสวียนเป้าหมายของพวกเขาในปฏิบัติการครั้งนี้คืออะไร ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าลอบสังหารสวีเทียนหรันเหตุผลของพวกเขาก็ดีมากเช่นกัน ไม่นานหลังจากที่สวีเทียนหรันขึ้นครองบัลลังก์เขาก็เปิดสงครามการรุกรานและบรรลุผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ ถ้าไม่ใช่เพราะอีเห้าและคนอื่นๆที่ช่วยอาณาจักรชิงหลัวกลับคืนสู่การควบคุมของเทือกเขาหมิงโตอาจมีปัญหาใหญ่กว่านั้น ยิ่งกว่านั้นตำแหน่งของสวีเทียนหรันในอาณาจักรสุริยันจันทรามีเสถียรภาพแล้ว แต่พวกเขาก็บรรลุผลที่น่าอัศจรรย์เขากำลังพัฒนาเครื่องมือโจมตีวิญญาณ เราสะสมมา2 ปีแล้วและอาณาจักรสุริยันจันทราก็สะสมไม่หยุดหย่อนเช่นกัน ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานก่อนอาณาจักรสุริยันจันทราเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบอีกครั้ง และครั้งนี้มันคงเป็นพลังที่ดุเดือดและยากที่จะต้านทานมากกว่าครั้งก่อน และเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นกับสวีเทียนหรันและการลอบสังหารประสบความสำเร็จ ก็จะเกิดความสับสนวุ่นวายภายในอาณาจักรสุริยันจันทราจะมีวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในอาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมดเมื่อการต่อสู้ภายในเพื่อแย่งชิงอำนาจเริ่มต้นขึ้น มันจะยิ่งยากขึ้นไปอีกในการบุกไปทางทิศตะวันออกดังนั้นการฆ่าสวีเทียนหรันจะทำให้เรามีเวลา buffer นานขึ้น และมันยังจะทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของอาณาจักรสุริยันจันทราอ่อนแอลงอย่างมาก เมื่อผู้เฒ่าเสวียนกล่าวสิ่งนี้เขาก็หยุดชั่วครู่และกล่าวว่าเห็นได้จากแผนการลอบสังหารนี้ว่าทั้ง3ประเทศ ก็รู้สึกถึงวิกฤตที่อยู่เบื้องหลังความเงียบสงบนี้เช่นกันนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องเสี่ยง การลอบสังหารสวีเทียนหรันไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีผู้เชี่ยวชาญมากมายอยู่รอบตัวเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาเกือบจะเริ่มปฏิบัติการนี้แล้วจำนวนคนที่เกี่ยวข้องในปฏิบัติการนี้จะไม่ใหญ่เกินไป แต่พวกเขาล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าพวกเขาไม่ได้คาดหวังความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากสถาบันเมื่อพวกเขามาที่นี่ ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ไม่มีสงครามและเรายังคงอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกลาง สิ่งสำคัญที่สุดที่พวกเขาต้องการคือการยืมใครสักคนจากเรา ยืมใครสักคนเมื่อได้ยินสองคำนี้สมาชิกส่วนใหญ่ของศาลาโพไซดอนก็แสดงสีหน้าประหลาดใจ เหตุผลหลักคือการยืมใครสักคนยืมมาจากใคร มีเพียงฮัวอีเฮ่าเท่านั้นที่แสดงรอยยิ้มเบี้ยวหลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้คนอื่นไม่สามารถเดาได้ แล้วเขาจะไม่เดาได้อย่างไรจริงอยู่ที่คนกลัวชื่อเสียงส่วนหมูกลัวความเข้มแข็ง แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงในระดับปรมาจารย์วิญญาณทั่วไปแต่เขาไม่ปรากฏในโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณบนแผ่นดินใหญ่หลายครั้ง อย่างไรก็ตามในบรรดาเจ้าหน้าที่อาวุโสจากสามก๊กแห่งทวีปโต้หลัวใครไม่รู้ว่าบทบาทของเขาใหญ่โตเพียงใด หากปราศจากการลาดตระเวนและความช่วยเหลือของเขา คงเป็นไปไม่ได้เลยที่อาณาจักรชิงหลัว จะสามารถยึดเทือกเขาหมิงโตกลับคืนมาได้นอกจากนี้ยังเป็นการแทรกซึมของเขาที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ให้กับกองกำลังแนวหน้าของอาณาจักรสุริยันจันทราไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใด เพียงแค่ความสามารถของเขาในการปกปิดและต่อต้านการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูง ทำให้สามก๊กให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเขา ฮัวอีเฮ่าเดาได้และเป้ยเป้ยและถังอูถงก็เช่นกัน พูดตามตรงฮัวอีเฮ่าไม่อยากไปเลยตอนนี้เขาติดอยู่ที่คอขวดระดับ89มาเกือบปีแล้ว และเขาทำงานอย่างหนักเพื่อเอาชนะมันแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นยิ่งไปกว่านั้นถังอูถงกลับมาอยู่เคียงข้างเขาแล้ว ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเขาตกหลุมรักชีวิตอันสงบสุขนี้โดยมีคนรักอยู่เคียงข้างเขาเขาไม่อยากเสี่ยงอีกต่อไป ดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนจับจ้องไปที่ฮัวอีเฮ่าแล้วอีเฮ่าบอกฉันสิว่าคุณคิดอย่างไร ฮัวอีเฮ่าก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าถ้าสถาบันขอให้ฉันไปฉันจะไปฉันจะเชื่อฟังคำสั่งของสถาบัน ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าเมื่อก่อนคุณไม่ชอบออกไปยุ่งวุ่นวายมาตลอดหรือทำไมครั้งนี้คุณถึงลังเลนิดหน่อยล่ะ ฮัวอีเฮ่าเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขากลับมาสงบอีกครั้งเขายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าฉันไม่ได้บังคับตัวเอง แต่ผู้เฒ่าเสวียนถ้าฉันไปครั้งนี้จะถือเป็นการสอบสำเร็จการศึกษาของฉันได้ไหม เขาไม่เคยลืมการสอบรับปริญญาของเขาเขาได้ผลิตลูกกระสุนปืนใหญ่วิญญาณคงที่ระดับ92ลูกแล้ว และมอบให้กับสถาบันสื่อไหลเคอร์สำหรับการท้าทายคณบดีเหยียนเนื่องจากคณบดีเหยียนอยู่ระหว่างการล่าถอย จึงยังไม่ได้ดำเนินการตามปกติอย่างไรก็ตาม2 ปีผ่านไปนับตั้งแต่3 ปีที่วิทยาลัยมอบให้เขา เดิมทีฮัวอีเฮ่าวางแผนที่จะท้าทายคณบดีกับถังอูถงหลังจากที่การฝึกฝนของเขาทะลุระดับ90และกลายเป็นระดับ90เมื่อถึงเวลานั้น เขาจะมั่นใจแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอย่างน้อยจนกว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นเขาจะไม่สามารถทะลุทะลวงไปได้ ผู้เฒ่าเสวียนพยักหน้าและกล่าวว่าเอาละภารกิจนี้ยากพอแล้ว ปล่อยให้มันเป็นการประเมินการสำเร็จการศึกษาของคุณ และฉันสัญญากับคุณได้ว่าตราบใดที่คุณทำภารกิจนี้สำเร็จ ก็ไม่จำเป็นต้องท้าทายเศร้าเจอพิสูจน์สิ่งนั้นคุณสามารถสำเร็จการศึกษาได้ หลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้เฒ่าเสวียนพูดสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย การสอบรับปริญญาของฮัวอีเฮ่าน่าจะเป็นการสอบที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสถาบันอย่างน้อยก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะฉันจะไป ผู้เฒ่าเสวียนฉันจะไปกับเขาถังอู่ถงพูดโดยไม่ลังเล ฮัวอีเฮ่าหันไปมองเธอและส่ายหัวอย่างเคร่งขรึมเขาสามารถรับความเสี่ยงได้ด้วยตัวเอง แต่เขาไม่เคยต้องการที่จะเสี่ยงกับถังอู่ถงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเมื่อมีถังอู่ถงอยู่เคียงข้าง ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากการปรับปรุง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความปลอดภัยของถังอู่ถง ถังอู่ถงก็มองเขาเช่นกันยิ้มหวานๆแล้วพูดว่าถ้าคุณไม่ปล่อยฉันไป ฉันจะหายไปเพื่อคุณอีกครั้ง คุณคิดว่ามันจะดีสำหรับฉันไหมที่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา และคุณอยู่เคียงข้างฉันเพื่อปกป้องฉันแล้วคุณไปคนเดียวแล้วกลับไม่พบฉันเหรอ นี่เพียงประโยคเดียวก็กลบคำพูดอันชอบธรรมของฮัวอีเฮ่าทันที เขาทนไม่ได้กับความเป็นไปได้ที่จะสูญเสียถังอูถงอีกครั้งชั่วครู่หนึ่งมีรอยยิ้มเบี้ยวบนใบหน้าของเขา ถังอูถงพูดอย่างจริงจังฉันไม่ได้พยายามทำให้คุณกลัวฉันกำลังพยายามหาทางไปหาพ่อเพื่อพบคุณ ถ้าคุณจากไปและพ่อมาและเขายืนกรานที่จะพาฉันไปฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นฉันทำได้เพียงติดตามคุณเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฮัวอีเฮ่าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวคุณมากับฉันได้แต่คุณต้องฟังฉันทุกอย่าง ดวงตาของถังอูถงเริ่มอ่อนโยนในทันทีและเธอก็กอดแขนของเขาเบาๆแล้วพูดว่าฉันหยุดฟังคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ ใบหน้าของฮัวอีเฮ่าเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีไม่ใช่ว่าเขาเขินง่ายแต่เป็นเพราะนี่คือการประชุม พวกเขาอาจเป็นคู่แรกที่ได้แสดงความรักต่อที่ประชุมศาลาโพไซดอน เป้ยเป้ยระงับเสียงหัวเราะของเธอและลดศีรษะลงผู้เฒ่าไม่มีศีลธรรมและระเบิดเสียงหัวเราะทันที ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มและพูดว่าคนหนุ่มสาวเต็มไปด้วยพลังเอาละพอแล้วคุณทั้งสองจะไปด้วยกัน อีเฮ่าจะเป็นตัวหลักถ้าอูถงไม่เชื่อฟังอีเฮ่าฉันอนุญาตให้คุณตีก้นเธอ คราวนี้ใบหน้าที่สวยงามของถังอูถงเปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอพูดอย่างสุภาพผู้เฒ่าเสวียนคุณไม่เคารพฉัน ผู้เฒ่าเสวียนหัวเราะและพูดว่าฉันไม่เคารพคนแก่คุณน่าจะรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เจอฉันครั้งแรกใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อเราพบคุณส่วนครั้งแรก ผู้เฒ่าเสวียนยังเป็นคนขี้เมาอีกด้วย เป้ยเป้ยกล่าวเราจำเป็นต้องเอาคนไปด้วยอีกหรือไม่ ผู้เฒ่าเสวียนโบกมือแล้วพูดว่าไม่การมีคนมากขึ้นก็ไม่ได้ดีกว่าเสมอไป การมีคนน้อยลงจะทำให้หลบหนีได้ง่ายขึ้น ด้วยความสามารถของทั้งสองไม่น่าจะมีปัญหาในการหลบหนีเหมือนเดิมอีเฮ่าคุณมีจำไว้ว่าคุณไม่ใช่ผู้นำของภารกิจนี้ ผู้นำของภารกิจนี้คือผู้นำจากสามก๊กแห่งทวีปโต้หลัวสิ่งที่คุณต้องทำคือร่วมมือกับพวกเขา แต่คุณไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเมื่อเป็นเช่นนั้นมาถึงการลอบสังหารนี่คือเงื่อนไขที่ฉันเจรจากับพวกเขา ไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ปล่อยคุณไปจุดประสงค์หลักของคุณคือการช่วยให้พวกเขาซ่อนตัว เมื่อคุณตกอยู่ในอันตรายคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับใครและจากไปลงสนามรบทันทีดูแลตัวเองให้ปลอดภัยเข้าใจไหม ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าผู้เฒ่าเสวียนสำหรับตอนนี้เขาต้องการมีชีวิตที่สงบสุขกับถังอู่ถงนั่นน่ากลัวกว่าใครๆอย่างแน่นอน จากนั้นการประชุมศาลาโพไซดอนได้หารือเกี่ยวกับการก่อสร้างเมืองเชรคในปัจจุบัน และการฝึกอบรมกลุ่มที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณหลายกลุ่ม ปัจจุบัน กลุ่มผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณทั้ง3กลุ่มที่ได้รับการฝึกฝนโดยสถาบันสื่อไหลเคอร์ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เมื่อครึ่งปีที่แล้วอุปกรณ์ก็พร้อมและตอนนี้เราก็ได้ฝึกและลงสนามแล้ว หากกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณต้องการใช้ประสิทธิภาพการต่อสู้สูงสุดจะไม่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืนจะต้องมีการประสานงานที่สมบูรณ์แบบ ในฐานะหนึ่งในสามผู้นำกลุ่มฮัวอีเฮาไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณของเขาเลย การประชุมดำเนินไป1 ชั่วโมงก่อนที่จะจบลงโดยมีผู้เฒ่าเสวียนฮัวอีเฮาและถังอู่ถงอยู่ต่อ หลังจากดูคนอื่นๆออกไปผู้เฒ่าเสวียนก็พยักหน้าให้ทั้งสองคนแล้วพูดว่าตามฉันมา ผู้เฒ่าเสวียนพาทั้งสองคนไปที่ห้องของเขาฮัวอีเฮาปิดประตูแล้วพูดอย่างตื่นเต้น ผู้เฒ่าเสวียนขอแสดงความยินดีอีกครั้งในที่สุดคุณก็ประสบความสำเร็จในการเป็นระดับ 99 ผู้เฒ่าเสวียนยังถอนหายใจบนใบหน้าของเขาและกล่าวว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะกลายเป็นระดับ 99 นี้ ในที่สุดฉันก็พบเคล็ดลับบางอย่างหากคุณต้องการที่จะกลายเป็นระดับ 99 ในอนาคต คุณจะกลายเป็นระดับ 90 ด้วยในทำนองเดียวกัน คุณต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ซึ่งก็คือการก่อตั้งแกนกลาง แห่งวิญญาณที่สองเท่านั้นที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้มีระดับ 90 ได้ แต่เมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณจะเกือบจะอยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกันเป็นแกนวิญญาณสองอันแกนกลางวิญญาณทั้งสองนี้ จะช่วยให้คุณกลายเป็นระดับ 95 ได้ในเวลาอันสั้น แน่นอนว่าหากคุณต้องการสร้างแกนวิญญาณ3อันในอนาคตคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้เท่านั้นในการสำรวจ ดวงตาของฮัวอีเฮาสว่างขึ้นและเขารู้ว่าผู้เฒ่าเสวียนกำลังจะสอนเขาถึงวิธีสร้างแกนวิญญาณที่สอง นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมเกินไปสิ่งที่ฮัวอีเฮากังวลมากที่สุดในตอนนี้คือเมื่อใดที่เขาจะสามารถทะลุผ่านระดับ 90 ได้ เมื่อเขามีแกนวิญญาณดวงแรกเขายังคงมีความมั่นใจเขารู้สึกว่าด้วยพรสวรรค์ของเขา การสร้างแกนวิญญาณดวงที่สองในอนาคตนั้นไม่ยากเกินไป อย่างไรก็ตามในช่วง9 เดือนที่ผ่านมาเขากำลังดิ้นรนกับปัญหาคอขวดนี้ และเขาได้ตระหนักถึงความน่ากลัวของปัญหาคอขวดนี้อย่างแท้จริง ในกระบวนการสร้างแกนวิญญาณที่สองมันจะเกี่ยวข้องกับแกนกลางวิญญาณอันแรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าพลังจิตของเขาจะคงที่ก็ตามเมื่อได้รับการปรับปรุงแล้ว กระแสน้ำวนพลังวิญญาณไม่สามารถรักษาเสถียรภาพทุกครั้งได้ และจะถูกทำลายในไม่ช้าจึงสูญเสียโอกาสที่จะก้าวหน้าไป ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าถ้าคุณต้องการควบแน่นแกนวิญญาณที่สองจริงๆแล้ว ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่การฝึกฝนของคุณเอง ด้วยการฝึกฝนของฉันฉันสามารถกลายเป็นระดับ99มานานแล้วปัญหาสำคัญคือการควบคุมจิตวิญญาณของฉันเอง อำนาจการควบคุมร่างกายการควบคุมพลังจิตและการควบคุมแกนกลางวิญญาณแรก ฮัวอีเฮาพยักหน้าเห็นด้วยสิ่งที่ผู้เฒ่าเสวียนพูดคือปัญหาทั้งหมดที่เขาเผชิญ ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าการควบแน่นแกนกลางดวงวิญญาณดวงแรกได้สำเร็จสามารถบีบอัดพลังดวงวิญญาณได้ในระดับที่ดี ส่งผลให้เรามีพลังดวงวิญญาณมากยิ่งขึ้นการบรรลุถึงการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพในด้านความแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นในด้านความแข็งแกร่งปริมาณพลังและการฟื้นตัวของพลังวิญญาณในแง่ของความแข็งแกร่ง มีการปรับปรุงอย่างมากนี่คือสาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในระดับของ90และแกนกลางวิญญาณที่2แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากแกนกลางวิญญาณแรก นี่คือเหตุผลที่ฉันลองคิดดูว่าเหตุใดการทะลุขีดจำกัดจึงเป็นเรื่องยากมาก ตามประสบการณ์ของฉันมีวิธีการที่แตกต่างกันหลายวิธีและวิธีการที่แตกต่างกันก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน มีวิธีต่างๆในการสร้างแกนวิญญาณที่สองหรือไม่เรื่องราวของผู้เฒ่าเสวียนเปิดประตูให้ฮัวอีเฮ่าอย่างไม่ต้องสงสัย เขาและถังอูถงต่างก็ฟังอย่างตั้งใจนี่คือปัญหาที่พวกเขาต้องเผชิญ ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวต่อผู้เฒ่ามู่เคยชี้ให้ฉันหลายครั้งและทิศทางที่เขาชี้ให้ฉันไปก็คือเสียงสะท้อนร่วม กล่าวอีกในหนึ่งหากแกนวิญญาณที่สองต้องการที่จะคงความเสถียรในระหว่างกระบวนการก่อตั้ง จนกว่าแกนวิญญาณจะอยู่ที่สรุปแล้วปัญหาแรกที่ต้องแก้ไขคือการรบกวนที่เกิดจากแกนวิญญาณดวงแรก เมื่อแกนวิญญาณแรกถูกสร้างขึ้น มันจะเทียบเท่ากับแกนกลางของพลังวิญญาณของคุณ พลังวิญญาณทั้งหมดมีศูนย์กลางอยู่ที่มันเพื่อการดำเนินการการปรับปรุงการควบคุมและอื่นๆพูดง่ายๆก็คือแกนวิญญาณแรกของคุณคือศูนย์กลางของวงกลมพลังวิญญาณอื่นๆทั้งหมด จะต้องหมุนไปรอบๆแกนวิญญาณอันแรกมีการควบคุมและอิทธิพลที่แข็งแกร่ง ดังนั้นพลังวิญญาณที่ถูกบีบอัดจึงสามารถยกระดับจนถึงขีดสุดได้